การทำงานทางโลกทุกอย่างไม่ว่างงานเล็กหรือว่างงานใหญ่จะเป็นภาครัฐหรือเอกชนต่างกับปรารถนาที่จะประสบผลสำเร็จด้วยกันทั้งนั้นการประสบความสำเร็จนำมาซึ่งความปลื้มปิติของตัวเองและความยินดีปรีดาของผู้คนรอบข้างทำให้รู้สึกว่า ตัวเองน่เป็นบุคคลผู้มีคุณค่าและมีความสำคัญต่อคนอื่นๆการทำงานทางใจคือการฝึกฝนใจให้บริสุทธิ์หยุดนิ่งจนได้บรรลุธรรมที่ละเอียดลึกซึ้งภายในก็เป็นที่ปรารถนาของนักปฏิบัติธรรมทั้งหลายเพราะเมื่อ,อไรที่ประสบความสำเร็จในการทำใจหยุดนิ่ง เกิดความสว่างสวายขึ้นภายในใจของบุคคลนั้นก็จะเป็นที่ยินดีปรีดาทั้งของมนุษย์และเทวาทั้งหลายอีกทั้งยังเป็นที่พึ่งแกสปรปสัตได้อีกด้วยงานทางใจเป็นงานที่ยิ่งใหญ่และสำคัญกว่าง,งานทางโลกเป็นงานหลักของการเกิดมาเป็นมนุษย์เป้าหมายของมนุษย์ทุกคนคือ จะต้องทำตนให้หลุดพ้นจากอสวกิเลสเข้าสู่นิพพานนะจ๊ะมีวาระพระบาลีที่ปรากฏอยู่ในมหาคอวินสูตรว่าถ้าพวกพระองค์ละกามทั้งหลายซึ่งเป็นสิ่งที่ปุทุชนคล้องได้แล้วจงปารบความเพียรมั่นคงเป็นผู้มีขันติเป็นกำลังทั้งมีใจตั้งมั่นเถิด ทางนั้นเป็นทางตรงทางนั้นเป็นทางยอดเยี่ยมเป็นพระสัตธธรรมที่พวกสัตวุุรุษร,รักษาแล้วเป็นไปเพื่อการเข้าถึงพรมโลกการจะวัดวาคคายพอมีโอกาสจะได้ไปสู่พรมโลกบ้างท่านสังเกตที่จิตใจซึ่งไม่คล่องเกี่ยวและไม่ยึดติดในเบญจากามคุณทั้งหลายคือ สามารถสอนตัวเองได้ในระดับหนึ่งว่าความสุขที่ยิ่งใหญ่ไพศาลและยาวนานกว่าความสุขของชาวโลกก็ดียิ่งกว่าความสุขอมนทิ์ของชาวสวรรค์ก็ดียังมีอยู่อีกซึ่งก็คือความสุขอันเป็นพรหมสมบัติที่เกิดจากได้ชานสมาบัติเพราะฉะนั้นเมื่อพุทธศาสนาย,ยังไม่ถือกำเนิดขึ้นในโลก ผู้รู้ทั้งหลายซึ่งมีภูมิรู้ภูมิธรรมในระดับหนึ่งคือยังมีใจไปไม่ถึงกระแสพระนิพพานทันมักจะสละชีวิตทางโลกแล้วออกบวชประพฤติพรหมจรรย์เป็นดาบทนักพรฤารีชีพรมันฝึกฝนอบรมจิตอยู่ตามป่าเขาลําเนาไราบางท่านก็เข้าไปในป่าหิมพาน มีผลหมากกรากไม้และเผือกมันเป็นอาหารบำเพ็ญตาบะท,ทำจนแก,ก่กระลาได้ฌานสมาบัติในระดับต่างๆเป็นผู้ทรงอภิญญาที่สามารถเหาะเหินเดินอากาศได้ระ,ะละโลกแล้วก็ไปสู่พหมโลกชั้นต่างๆต,ต,ตามกำลังของฌานสมาบัติในอยโยคุระสูตรมีข้อความที่น่าสนใจ ซึ่งกล่าวถึงพรงมโลกเอาไว้ว่าสมัยหนึ่งท่านพระอนนเทเถระได้เข้าไปฝ้าพระสัมมาสมัมพุทธเจ้าแล้วทูลถามว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญระองทรงทราบอยู่หรือว่าระองทรงเข้าถึงพรงมโลกด้วยพริตพร้อมพระวราการสาเร็จแต่จิตทงค์ทรงตอบว่าเราทราบอยู่อนนท เราเข้าถึงพรมโลกด้วยลทิร้อมนั้งกายอันสำเร็จแต่จิตแต่พระนนทุนถามตอบอีกว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญรงทรงทราบอยู่หรือไม่ว่ารองทรงเข้าถึงพรมโลกด้วยพริพิร้อมนั้งพระวรกายอันประกอบด้วยมหาภูตรูปสีน่นี้ผู้ทรงก็ทรงตอบยืนยันว่าทราบเหมือนกัน นอนนนท์ได้ฟังพุทธานุภาพแล้วก็ทูลสรรเสริญว่าข้าแต่พระองค์พู้เจริญการทิพย์ลงทรงเข้าถึงพรมโลกด้วยพริษพร้อมนั้งพระวรากายอันสำเร็จแต่จิตและพระวรากายอันประกอบด้วยมหาภูตรูปสีน่นี้เป็นสิ่งที่น่าอัศจรรย์ทาไม่เคยมีมาก่อนเลยพระเจ้าค่ะละผู้มีาภาคเจ้าตรัสว่า ดูก่อนอานนท์พราะตถาคตทั้งหลายเป็นผู้อัศจรรย์และเป็นผู้ประกอบไปด้วยธรรมอันน่าอัศจรรย์เป็นผู้ไม่เคยมีมาและเป็นผู้ประกอบไปด้วยธรรมอันไม่เคยมีมาว่าแล้วก็ทรงอธิบายต่อไปว่าดูก่อนอานนท์สมัยใดตถาคตตั้งกายไว้ในจิต หรือตั้งจิตไว้ที่กายก้าวลงสู่สุขสัญญาและระหุสัญญาในกายอยู่สมัยนั้นกายของพระตถาคตย่อมฟอ่องเบาอ่อนนุม่มควรกับการงานและผุดพองกว่าปกติเปรียบเหมือนก้อนเหล็กที่เผาไฟอยู่ย่อมเบาวกว่าปกติ อ่อนก็ปกติดูก่อนอนอนลสมัยใดที่พระตถาคตตั้งกายลงไว้ในจิตหรือตั้งจิตไว้ในกายก้าวลงสู่สุขสัญญาและระหุสัญญาในกายอยู่สมัยนั้นกายของเราตถาคตย่อมลอยขึ้นจากแผ่นปฐพีแล้วก็ขึ้นสู่อากาศได้ โดยไม่ยากเลยเราสถาคตย่อมแสดงฤทธิ์ได้หลายอย่างคือคนเดียวแสดงให้เป็นหลายคนก็ได้หลายคนแสดงให้เป็นคนเดียวก็ได้แจมหน้าทางกาไปตลอดพมโรก็ได้เปรียบเสมือนปุยนุ่นซึ่งเป็นเชื้อท่าที่เบาย่อมลอยจากแผ่นดิน เป็นส่อากาศได้โดยไม่ยากเลยอุปมาณนี้ฉันใดในสมัยที่เราตถาคตตั้งกายลงไว้ในจิตหรือตั้งจิตลงไว้ในกายก้าวลงสู่สุข,ขสัญญาและระหุสัญญาอยู่สมัยนั้นกายของเราตถาคตย่อมลอยจากแผ่นปฐพีและขึ้นส่อากาศได้ โดยไม่ยากฉันนั้นเหมือนกันดูก่อนอานนท์สมัยนั้นกายของพระตถาคตย่อมลอยจากแผ่นดินขึ้นสู่อากาศได้โดยไม่ยากเลยตถาคตย่อมแสดงฤทธิ์ได้หลายอย่างหรือใช้อำนาจทางกายไปตลอดพมโลก,ก็ได้นี่ก็คือพุทธานุภาพอันไม่มีประมาณของพระพุทธเจ้า ซึ่งหลวงพ่อได้ยกขึ้นมากล่าวเอาไว้เพื่อแสดงให้เห็นว่าพระพุทธเจ้าทรงรู้แจ้งแทงตลอดในพรมโลกทั้งหมดเลยและก็สามารถเสด็จไปสู่พรมโลกได้ได้กายเนื้ออีกด้วยสำหรับวันนี้เนะี่ยเราก็มาถึงพรมโลกชั้นที่สิซึ่งมีนามเรากดว่าเวหัพลาภูมิ เป็นทีอยู่ของพรหมจำพวกหนึ่งซึ่งสวอยพรหมสมบัติจะเกิดจากอำนาจฌานสมาบัติที่มีผลอย่างภัยบู์เต็มที่กว่าพรหมชั้นต่ำดังที่หลวงพ่อได้พันนานามาแล้วก่อนอื่นหลวงพ่อขอทำความเข้าใจย้อนหลังเกี่ยวกับพรหมโลกชั้นล,าล,าาล่างๆว่าผลแห่งฌานนกุศล ทรงให้ผู้ที่ได้ฌานสมาบัติไปเกิดในมมโลกทั้ง9ชั้นที่กล่าวมาแล้วคือปฐมชาญภูมิทั้งสาซึ่งได้แก่ปริสัชชาพุรโรหิตามหาพรหมมาทุติยาชาญภูมิมีสคือปริตาภาอัปมานาภาอาภัสราตัิยาชาญภูมิ3มชั้น มีปริตตสุภาอปมานสุภาสุภกินหาผลของฌานกุศลที่ส่งให้ไปอุบัติเกิดในพรมโลกทั้งเก้าเหล่านี้เนี่ยไม่เรียกว่ามีผลภัยบูญณเต็มที่ทั้งนี้ก็สืบเนื่องมาจากเหตุผลตามสภาพธรรมที่เป็นจริงคือเมื่อคราวที่โลกถูกทำลายด้วยไฟนั้น ปฐมภูมิชาทั้งสก็ถูกทำลายลงด้วยเมื่อคราวที่โลกถูกทำลายดวนน้ำปฐมภูมิชาทั้งสและทุติยชาญภูมิทั้งสามรวมเป็น6ภูมิก็ถูกทำลายลงไปด้วยคราสโลกถูกทำลายดินลมลมบาลายการก็ได้ลุกลามไปถึงตาติยชาญภูมิซึ่งมีสมชั้นรวมเป็น9ก้าพราาภูมิทั้งหมดนี้ ก็ถูกทำลายลงด้วยไม่มีเหลือเลยเพราะฉะนั้นบรรดาพรหมทั้งหลายที่ไปบัติอยู่ในพรหมภูมิเหล่านี้เนะี่ยจะมีโอกาสสวยสุขอันประณีตอยู่เต็มที่ตามขายของอาอยุได้ก็แต่เฉพาะพรหมที่เกิดขึ้นพร้อมกับโลกเริ่มสร้างเท่านั้นส่วนพรหมที่เกิดภายหลังจากนั้นน่ะจะสะวยพรหมสมบัติอยู่ จนแต่มายุขไขไม่ได้เนื่องจากว่าพรหมวิมานในพรหมโลกนั้นน,นได้ถูกทำลายลงเสียแล้วดังตัวอย่างเช่นท่านที่ได้สำเร็จตาติยาชาชั้นปณิตะครั้นตายไปแล้วก็ตรงไปอุบัติเกิดเป็นพรหมในชั้นสุภกินหาซึ่งเป็นชั้นตาติยาชาภูมิอายุไขของสุภกินหานั้น มีประมาณกำหนดว่าเป็นเวลา64มหากับสุภาพินหาพรมที่จะมีอายุเต็ม64มหากับได้นะก็แต่เฉพาะพรหมที่เกิดขึ้นพร้อมกับโลกเริ่มสร้างเท่านั้นจะเกิดหลังจากนั้นจะต้องมีอายุน้อยลงไม่ได้ผลเต็มที่คือไม่ได้มีโอกาสอยู่ในพรหมโลกชั้นนี้เต็มตามายุไขั เราะมีกดตายตัวอยู่ว่าตติยะชาญภูมินี้เนี่ยจะต้องถูกทําลายทุกๆรอบ64มหากับเสมอไปพร้อมท้อยู่ระดับปฐมภูมิชาญทุติยภูมิชาญและในตติยะภูมิชาญ,ะตะตะชาญจะไม่มีโอกาสได้เสวยผลแห่งชาญนกุศลอย่างไพ่บณ์เต็มที่โดยทั่วกันแต่เวหาภราภูมิ เป็นพรหมภูมิที่พ้นจากการทำลายล้างทุกๆอย่างดังนั้นพรหมทุกๆุกองที่มาอุบัติเกิดในพรหมภูมินี้เนี่ยจะมีโอกาสได้สเสวยพรหมสมบัติเต็มตามอายุไขนอกจากจะได้รับผลแห่งชาญุกสลของตนอย่างภัยบูนเต็มที่แล้วพรหมเหล่าเวหาพลาภูมิยังมีความวิเศษของพรหมสมบัติเช่น รำมาวิมานและรูปร่างก็มีความประเสริฐกว่าพรหมทั้งหลายในพรหมโลกทั้งเก้าที่ตามก่าตนอีกด้วยเราะว่าพรหมแต่ละองค์ล้วนแต่ทรงคุณวิเศษได้บำเพ็ญตบะารรมอย่างกลั่นกล้าจนได้บรรลุเจตุทะฌานคือฌานสี่อันเป็นรูปฌานขั้นสูงสุดมาแล้วทั้งสิน้นจึงได้มีโอกาสมาบัตในพรหมโลกแห่งนี้ ซึ่งนี่ก็เป็นเรื่องราวของนักบวชผู้ได้บำเพ็ญสมาธิภาวนาอย่างเอาจริงเอาจังจนได้รับผลแห่งสัมมาปฏิบัติในระดับชาณสมาบัติแล้วก็มาบังเกิดในพรหมโลกชั้น,นต่างๆซึ่งหลวงพ่อก็ขอเล่าค้างเอาไว้ที่พรหมโลกชั้นที่สิบก่อนนะจ๊ะเอาไว้วันต่อไปค่อยมารับฟัง พรหมโลกชั้นสูงๆกันต่อสำหรับฟันนี้ก็ให้ลูกทุกๆคนตั้งใจประพฤติปฏิบัติทํามกันต่อไปปฏิบัติให้เขาถึงพระธรรมกายให้ได้แล้วเราจะแจมแจ้งในเรื่องของพรหมโลกในภาคปฏิบัติกันนะจ๊ะในที่สุดนี้หลวงพ่อขออนยพรรให้ทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองให้ประสบความสำเร็จในชีวิตในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนาให้มีมหาสมบัติบังเกิดขึ้นเอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้หมดสิน้นให้มีสุขภาพพรราม,มัยสมบูรณ์แข็งแรงอย่าเจ็บอย่าป่วยอย่าไขา้ให้ครอบครวัวอยู่เย็นมนสุข เป็นครอบครัวแก้วครอบครัวธรรมกายมีดวงปัญญาสว่างสวัยได้เข้าถึงระพธรรมกายโดยง่ายโดยเร็วพลันจงทุกท่านเทิน